สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคย ท่านก็อยู่กับเกม Real Racing ทีเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมจำได้ว่าเราไม่เล่นเกมนี้มานานมากแล้ว ผมเลยก็จะมาพักจาก Resident Evil สองซึ่ง มาเผชิญ กับเอเจ้า Lamborghini เช่นเคยนะครับ กับเกมนี้เดี๋ยวไม่ใช่ Lamborghini เท่าที่เท่าที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น Lamborghini Gallardo แอล พี ห้า หกศูนย์สี่นะครับ ถูกได้ขึ้นในปี สองพันสามถึงปี สองพันสิบสาม ซึ่งตำนานก็ปีเดียวกันนั่นแหละ อืม โอเคนะครับ ซึ่งรถคันนี้น่าจะน่าจะใช้เป็นเครื่องยนต์ ห้าจุดศูนย์ วี สิบ นะครับ ในการขับเคลื่อน เครื่องยนต์เป็นแบบ เอ็ม อาร์ นะครับ คือวางกลางแต่ เอ้ย เอ็ม โฟร์ ดิ มันแบบ เอ็ม โฟร์ ครับ คือเครื่องวางกลาง แต่ใช้แบบเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ วันนี้ อี พี นี้ผมผมน่าจะพิเศษหน่อยคือ ไอ้เจ้า Gallardo เนี่ยมีอยู่สองคัน อีกคันนึงจะเป็นคันนี้ครับ นี่คันนี้ครับคือ Gallardo ที ที สาม มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการวิ่งความอึดเท่านั้น มันต้องใช้ในงานแข่งขัน ที สามไง เพราะว่าคันนี้เขาเขาว่ากันว่ามันถูกมันถูกสร้างมาเพื่อความอึด อืมเน้นอึดอย่างเดียวเลย ให้มันวิ่งได้แบบนานๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวผมจะแบ่ง ไม่ใช่แบ่งเลย เดี๋ยวผมก็จะยัดรวม สองคันนี้ไว้ในพีเดียวกัน เพราะยังมันก็คันเดียวกันอยู่แล้ว มันคือ แอล พี ห้าหกศูนย์สี่ ที ที สาม อ๋อ ผมลืมบอก แล้วแล้วเราจะนี้สายตระกูลนะของ Gallardo เนี่ยจะมี Gallardo ห้าเจ็ดศูนย์สี่ Super Leggera แล้วก็เป็น ห้าเจ็ดศูนย์สี่ Spider นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไป ชมกันดูอันนี้เป็นแบบอัปอัปเดตมันครับของเกม Real Real Racing สาม Pro นะครับ มันก็เลย เป็นเป็นนี้ โอเค เดี๋ยวผมหาซีรีส์ของมันก่อน เอากดผิดนะครับ กดผิด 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 ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ซีรีส์ไหน เพราะไอตัวตัวนี้มันทำมาทำทำมาใหม่หมดเลยประเด็นนะ นี่ ไอ พี เจ็ดร้อย ไอ เอาเอาตัวดอ โอเคผมหาก่อนเดี๋ยวนะผมเองก็จะว่าอยู่ซีรีส์ไหนนะครับ นี่เรากันนี่ นี่ก็ได้ละ ผมจะอิตาเลียนะครับ ซีรีส์นี้เอง เอาสามไหนดี โอเค ผมจะได้แบบหนึ่งหนึ่งกับซิลเวอร์สโตน เอ้ย ผมเอาเดี๋ยวผมต้องดูด้วยว่ามัน ไหน โอเค เดี๋ยวผมเอา สองสามนี่แล้วกัน สนาม ประมาณสนามแล้วกัน ผมจะ แบ่งสิบนาทีต่อคันนะครับ โอเค มันเป็นประเทศอิตาเลียนะครับ มันก็จะแบบ รวมรถของตระกูล อิตาลีทั้งหมดเลย ทั้งเฟอร์รี่ สี่ห้าแปด โอโตโด ไอ พี เจ็ดร้อย นี่ครับ รถของเรา Gallardo ครับ แอล พี ห้าหกศูนย์สี่ ครับ ลองซิว่ามันจะมันขนาดไหน โอเคผมต้องเปลี่ยน ผมน่าจะเปลี่ยนนี่ก่อนนะแป๊บนึง อ๋อผมลืมไป ลืมลืมตั้งค่านะครับ ผมขอตั้งค่าก่อน โอเค setting ใส่ประมาณแปดฟ้าสีดำโอเค ผมลืมเฉยเลย พอไหมชัวร์โอเคผมพอรู้ข้างในก่อนแล้วกันแล้วก็ โอ้โหเข็มเดินไม้เป็นแบบธรรมดามาก แต่ผมชอบ โอ้โหข้างหน้าเราเป็นอะไรนะ ไอ พี เจ็ดร้อยแน่ๆเลย หรือเปล่าวะ ตามทันไม่เนี่ยโอ้โหเครื่องเรามันไม่ใช่เครื่องเจ็ดร้อยจะเป็นเครื่องเรามันแค่ห้าร้อยหกสิบ ถ้าข้างหน้าคือเจ็ดร้อยสี่นะครับหมดคะแนนเราแพ้ แต่ว่ามัน เราจะโกง หรือว่าอะไรบางอย่างก็แค่นั้น โอเคแต่ผมต้องขับไปไม่ทันนะครับ อืมหมดคนเดียวมันมาก อืมท่อน่าลั่นอยู่กัน ท่อลั่นยืนนะครับ อืมดิบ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  ผมเสียดายด้วยมันเป็นวันแลบประเด็นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตามไม่ทันเลยอะ ข้างหน้ามันเป็นนี่แน่ๆมันเป็นร้อยเจ็ดร้อย เครื่องเราแค่ห้าห้าร้อยหกสิบ ยังไม่ตามไม่ทันอยู่แล้วประเด็น โอ้โหไปไกลน้ำริ้วเลย ผมมาก็แพ้เลยว่ะ ผมไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวผมลองรีสตาร์ทมาดูดิ ดูเราจะสู้มันได้หรือเปล่าน่าจะเป็นโอ้ยเจ็ดร้อยแน่ๆเลย โอเค ถ้าดูจากตัวนั้นเอาเจ็ดร้อย ซึ่งเครื่องมันแรงกว่าของเราอยู่แล้วเด่น พับมันมาก็งงเลยดูตัวดิตัวยังเจ็ดร้อย โอเค แบบเลย ก็มัว โอเค ตามไม่ทันเลยจริงๆตามไม่ทันเลยอะ แสดงว่าตอนที่เขาเล่น ผมหนึ่งคนที่ทำมอดนี้นะครับตอนเขาใช้แน่ๆเลย ไอ้สูงสุดของโฟรี่อ่ะ อืมตามไม่ทันเลยจริง เครื่องมันคนละเครื่องกันนะครับ เอาเหอะไม่ไหว เอา แอล พี ห้าศูนย์สี่มาไว้กับเจ็ดร้อยสี่นี่มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว กดผิด โอเค ผมว่าผมต้องชนะมัน ประเด็นอ่ะ โอ้โห ยอมเหอะจริงๆยอมมาเลยเครื่องแรงกว่าอยู่แล้ว เจ็ดร้อยปะทะกับห้าร้อยสิบ โอเค Return to event of event and earn better trophy to increase your series completion percentage กลับไปสู่อีเวนต์เก่าๆและรับรางวัลที่ดีกว่า รู้สึกตอนนี้จะไม่ได้ว่า Indianapolis Motor Speedway แต่ด่านนี้ซะ คิดว่าด่านนี้จะมันทำไมปะ โอ้โหดูโอ้โหดู นี่เออจะรอโอ้โหความสูงสุดสามสิบห้าว่ะ ไม่น่าเราทำไมทำไมมันเร็วกว่าเรา เราเพิ่งจะสามร้อยสี่สิบเอ็ดอยู่เลย เครื่องต่างกันก็เงี้ยแหละครับท่านผู้ชม โอเคหัวก่อนตอนนี้คุณจะพัน แต่ถ้าเฟอร์แต่ถ้าเจอเฟอร์ดานี่มันนี่ ร้องนะเพราะแม่ง สู้ลำบากมากขนาดกระโดดรุ่นยี่ห้อเดียวกันเองแม่งสู้ลำบากกันเลย แล้วด้วยความที่เครื่องต่างกันมากครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูแล้วแหละดูด้วยว่าเรา ผ่านหรือเปล่า อ๋อผมเปิด traction control ทำไมนะ ปิด เดี๋ยวซ้ำ เออโอเค อืมตามไม่ทันเลยเรา เครื่องมึงจะแรงก็ไม่ไหนวะ มันสงสารกันโลกรุ่นเก่ากันอย่างกูมันดิ โอ้โหชนชน อือเอาที่หนึ่งสามพอมั้ง ไม่ไหวเครื่องแม่งเล็กเกิน เครื่องมันไม่เล็กหรอกแต่ถ้าเทียบกับพวกนี้มันมันเล็กมากเลยนะเครื่องมัน โอเค เจ็ดหนึ่งศูนย์ให้นึกน่าจะดีแล้ว ไม่ไม่ไหวเลย โหดูเตอร์ตี้เตอร์ตี้ครับ เฟอร์รี่นี่ว่ะ อ๋อโอ้โห อ๋ออ๋อเดี๋ยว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  the fuck man โอ้แพ้ยับเลยว่ะ แพ้ยับยับเลยโอ้โหท่านผู้ชม คือเครื่องมันเล็กมากแต่ที่ปนรุ่นนี้ มันแค่เรารู้สึก แต่ไม่ อัปเก็บฟูอัปเก็บมันดีแล้วแล้วแล้วนั่นน่ะ ผมเริ่มเป็นปีทุกคน เป็นหนึ่งสิบหนึ่งสิบนึกพอใจครับเลย สู้ไม่ไหวอยู่เราเจอพวกนี้เข้าไป ตับตัดตูดแม่งเลยตัว ค่ายเดียวกันเองเหอะยังไงก็ต้องชนะ เบรกเลย เนี่ยชอบเรื่องโอ้โห ลื่น โอเค เบรกเอียดดิบไป ที่ไปไหนหรือดิบไปไหนวะไอ้กระทิง กระทิงดุ ตอนนี้คงไม่ดุแล้วมันมันแพ้ม้าเลยประเด็น กระทิงเจอม้ามันก็แพ้ได้อะ ถ้ากระทิงมันอ่อนกว่าก็แค่นั้น โอเค แป๊บนึง ขอหนึ่งสิบเฮ้อโอ้โห เดี๋ยวไปโอ้โหเบรกก่อน อืมลื่นลื่นลื่น อืมไม่โดดโดดโดดอืม ไม่ยอมไม่ยอมเสียตูดหรอกโอ้เสียตูดเสียตูด อืม เสียตูดเลยทุกชม เจอนั่นแทงตูดเข้าไป อืม เสียตูดเลย โอเคผมว่าผมยอมเหอะจริงๆคิดผ่านแบบนี้ก่อนเดี๋ยวผมออกเลยดีกว่า ไม่เหอะจริงๆโอเคเดี๋ยวไปกันโรจีที่สามต่อดีกว่ารู้สึก ไม่เหมือนแล้วก็ไอ้ กระกระโดดไอ้เรื่องศูนย์สี่กับคันนี้ ไปจีที่สามกันเลยดีกว่า ไอ้เครื่องมันเล็กมากอ่ะจริงๆ ถ้าเทียบกับรุ่นไอ้เอลเทดอร์ไม่ยังแพ้เลยกี่ตัว เอ็นเฮโตเฮดไม่ก็ ยังแพ้เลย ดูการเอาตัวก็รู้แล้วว่าใครแรงกว่าเพนเฮเอลเทดอร์กับไอ้ตัวนั้น เครื่องมันก็คนละเครื่องกันเอามาวัดกันได้ไงวะ เดี๋ยวจะไปตีสามกัน ผมไม่แต่ว่าตีสามอยู่ในโซนไหน ว่าต้องอยู่โซนหนึ่งแหละ เดี๋ยวผมเราไปกินนี่ก่อนแล้วกัน จี ที สาม จี ที สาม อันนี้โอ้โหมูลค่านะครับ ไม่เกี่ยวกัน มูลค่าอีกแล้ว แป๊บนึง มูลค่า มังกรเลน จี ที สาม เออใกล้ความจริงด้วย อันนี้สี่ห้าแปดอิตาเลีย ไอ พี หกหนึ่งศูนย์ อยู่ไหนว่า จี ที สาม ผมดูโทร เอส วี เจ เราเข้าไปแล้ว แต่ว่า จี ที สาม เลลิกซัส for จี ที อืมจากกัว หาไม่เจอจริงๆว่ะ ไม่ชอบอยู่ในซีรีส์นี้ด้วย มาซีรีส์อื่นอีกอะ International Power Match มูลค่า Lamborghini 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 อาร์ เอส วี จี ที วัน จี ที สาม อยู่นะเว้ย จี ที สาม จี ที สาม นี่ จี ที วัน เอ้ย จี ที วัน เอ้า คิดต้องหาซื้อของ จี ที สาม ก่อน โอเคเดี๋ยวผมลองต้องไปดูรีเจนนั่นแหละตำนาน โหมดตำนานนะครับ ปวดหัวเลยไม่ต้องมาหานั่งหานั่งหาโหมดอีก อันนี้จะเป็นแมคลาเรนปะ นั่นไงที่จะเป็นแมคลาเรน กับคันนี้ไม่รู้กันกันเลย ก็แต่แมคลาเรนดีปะถ้าดูจากกระจังหน้า เอออย่างกับแมคลาเรนทั้งสองคันเลย แม่งวิ่งคู่ขี้กันได้นะ ไม่เหมือนเราเนี่ยโหคาร์โด ไปวิ่งเทียบกับอุลตร้าแม่งลำบากว่ะ โอเคหาก่อนหาก่อน เอสสองบริเนต้าวะ เบเนโน พี วัน โอ้โห มันจะปึงเวลาไหมเนี่ย อาร์ เอส อาร์ อืมอยู่ในซีรีส์ไหนวะไอ้ จี สามน่ะโอเค เซทนโออ่ะ เซสโตเอลิเมนโตวิโนไอพีเอสเอไอพี ไม่เกี่ยวกันเลย บัคเลนเจเนเรชั่นไม่น่าใช่ วอเทค เซนิต สปิริต สกายอิลิตว่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองหาดูสไปเดอร์ โอ้โหเดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอามันเจอก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกัน โอเคนะครับผู้ชมตอนนี้ผมก็เจอไปที่รถนะครับกับ ซีรีส์ จี ที สาม World Series นะครับ นี่เห็นไหมใครสองอ่ะแล้วมันก็นี่ Gallardo แอล พี ห้าหกศูนย์ จี ที สาม นะครับ ผมรถถ้าผมจะจะอยากเรื่องต้องทำไง ต้องประสานรถได้นะครับเพราะว่ามันจะเจอกับรถกากๆนะครับ หรือเปล่าผมไม่ผมก็ไม่รู้กันไม่แต่เมื่อกี้ที่เราไปมันเป็นอะไรวะ ซีรีส์ตัวท้ายๆเลยซึ่งมันต้องใช้รถแรงๆอืม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเล่นดาวต้นๆกันเถอะ มันจะได้ไม่ต้องเจอรถที่โหดมาก ไปเลย Gallardo จี สาม โอเคผมก็ใจผมจะชนะอย่างราคาร้อยก็ดีนะ แม่งเอ้ย Gallardo ธรรมดาแม่งทำเสียหน้าหมด สู้ใครไม่ได้เลย โอเค มันเป็นอะไรเปล่าวะ มันเหมือนเดทหรือเปล่าวะนะ ดูอะไรกับเหมือนเดท บอกแล้วว่าต้องเล่นซีรีส์ต้นๆด้วยมันถึงจะมันจะชนะ โอ้ยกับ Mercedes Mercedes เอ็ม จี ครับ รีบดิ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 บ คันนี้ถูกสร้างมาเพื่อความอึดนะครับไอ้จีสามถูกแต่งมาเพื่อให้มีความอึดโดยเฉพาะเลยเพื่อที่ว่ามันจะวิ่งนานนะครับ เกถูกแซงมาแล้ว รู้มันหรือโค้งยาวหนึ่ง ปึ๊บตูจะปัดไปดิประตูไปดิประตูไปดิ ดิบดิบยาวดิบยาว แต่สปอยเลอร์นี่เป็นจีทีวินชาย โอเค จีสามโมซีรีส์ ไปดิบไปดิบไป อืมเข้าโค้งไม่ใช่โค้งเลยเข้าสนามนะครับ นี่สนามมาสด้าครับลาโกน่าซีกา ถ้าตามซิมผิดนะมันเป็นมาสด้า เปล่าวะเออช่างเถอะ สามร้อยช่างแม่ง เอาแค่มันให้ขับได้พอแล้ว สามร้อยแล้วครับตอนนี้แตะสามร้อยแล้วครับสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเมื่อกี้ เบรกมันเบรกมาให้แหละแต่เราก็เบรกอีก โอเค เดี๋ยวขับไปเรื่อยเรื่อยนะครับชิวๆสบายๆ หรือโค้งหนึ่งมันก็ดี เพราะแม่ง เวลาหักบอลทีมโคตรหลุดเลยจริงๆถ้ามันเบาเนี่ยคือคือคนเดียวหลุดจริงๆ โอเค เบรกมาก็ดี ไปเหยียบตอนต่อเลย อืมอืมมีลงชื่อเว็บไซต์ด้วยนะครับ อะไรบางจีนอุโตะอินซูเลน ดอทคอมครับไม่จำเป็นเว็บไซต์ของจริงหรือเปล่า ใครมีเวลาว่างก็ไป search หาดูนะครับกับ เว็บไซต์ข้ามตายนะครับ มันติดไว้ตรงตูดด้วยเลย อืมแต่แต่แม่งสลักสวยด้วยผมชอบชื่อ Lamborghini มาแบบนี้มากเลยแม่งสวย เวลาเขียนชื่อ ดูมันสวยจริง อือหือ นี่ดิบเยอะโอ้โหเป็น ดิบพลาดนะครับ หลุดเลยเมื่อกี้โอ้โหเป็นเป็น นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกันตูดไว้ ต้องกันตูดเดี๋ยวก่อนแต่แม่งแสง แสงเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอปัญหา โอเค ที่นะครับสามทีจุดสองเก้าทำไมไม่เป็นสามทีประเภทหรอมันจะสวยๆ มีการสามสิบล้านครับ <laughs> ด้วยผมด้วยไหมล่ะ โอเค อันนี้ใช้อันนี้ใช้แล้วตามคนคนตามรถแทนเพราะว่ามัน เขาด้วยไงมันจำเป็นต้อง นั่นนะครับอืมนี่ใช้แต่ตามรถแทน แต่แต่ละขบวนซีรีส์คือประเด็นคือต้องพยายาม ไม่อัพโหลดไม่เข้าเรื่องไม่พยายามสำรวจอะ นี่สนามมัน เป็นสนามมาสด้าเลสเวย์อ๋อนี่มันสนามแล้ววะ แค่เราสนามวะ อ๋อ อินเดียนาโพลิสมอเตอร์สปีดเวย์นะครับเมื่อกี้ที่เราลงไป ที่ผมแอดไว้คือตัวเองขึ้นขึ้นมาด้วย เกณฑ์เดี๋ยวหาขับก่อน ขับขับขับ อืมมีสองขับวันนี้ ลงไหนดีอะ ซิลเวอร์สโตนกับแบนแฮทผมลงแบนแฮทแล้วกัน โอเคไปกันเลยลูก จี สาม เราจะไม่พ่อผิดหวังเลย พ่อเชื่อในตัวลูกจริงๆเพราะพ่อรู้ว่าลูกต้องทำได้ โอเคโอ้โหนี่ รูปโปรไฟล์โคตรเท่เลยเมื่อกี้ ถ้าเห็นนะครับเมื่อกี้มันเป็นรูปเหมือนรูปรถนะครับ เปิดประตูอยู่ โอเคไปไปกันต่อเลย โอ้โหขนาดเราเป๊ะๆเลย โอเคผมควรจะแซงได้ด้วย อันนี้เป็นพอชแน่เลย นี่เป็นเบนซ์ เมอร์เซเดสเบนซ์ ขนาดเราที่หนึ่งเป็นใครโอ้โห ขับเทียบกันหน่อยไหม ขับเทียบเขาด้วยเขาด้วยกันมันนอนดูโอเคมันเบรกแต่เราต้องไป อันนี้เขาคงเบาไป โอ้สี่แลบว่ะ โอเค สี่แลบนะครับ โอเคไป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  เดี๋ยวให้มิดเลยตัวนี้ เดี๋ยวให้มิดเท่านั้น โอ้ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไร มันว่าบังอินออโต้อินซูเลนนะครับมันไม่ได้ว่าบังกิน นารูโตะนะครับ มาผิดเฉยเลย เรียกผมนึกว่าว่าบังกี มันว่า อะไรวะ มันบันกินออโต้อินซูเลนนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มิด ดิฟหน่อยดิฟหน่อยอืม เป็นไง ดิฟเขาใหญ่แล้ว โอเค ขึ้นไปต่อเลย แบบสามโว้ยแบบสามโว้ย โอ้โหกระแทกไปดิ เมื่อกี้กระแทกไปเลยนะครับ สงสัยน่าจะแหกเลยเมื่อกี้ โอ้ย ดิบไปดิบดิบดิบ อืมดิบยาวดิบยาว โอ้ตกกระแทกแล้ว โอเค ขึ้นไปแบบสุดท้ายนะครับตรงนี้ พี่รู้ที่จะถึงสามแล้วนะผมเองไม่ต่อเหมือนกัน ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโดนเลยว่าอยู่ถึงสามร้อยต่อเพราะส่วนใหญ่มันก็ ดิบอย่างนี้ตลอดแต่ด่านนี้เป็นด่านแคบมันเป็นด่านที่ ทางตัวมีพี่นะครับมันก็เลยอาจจะเป็นสามร้อย หรือถ้าจะถึงก็ต้องเป็นพวกรถแบบแรงๆ โหดๆอย่างเช่นโคลิเซ็กอย่างเงี้ยที่เป็น เออนั่นใช่ไหมเป็นเป็นโคลิเซ็ก โอ้มันต้องถึงสามเลยไงสามตรงนั้นเปล่าวะ ต้องหาทางตรงประเด็น ทำไมชอบหลุดองศาตลอดเลยนะ เนี่ยถ้าทำทางตรงสามร้อยต้องทำตรงเท่านั้นอ่ะ มันน่าจะทำได้อยู่กัน แต่น่าจะไม่ใช่กับ Lamborghini คันนี้แน่นอน นี่สูงสุดสามร้อยห้าสิบกว่าๆเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาชัยชนะให้ ตัวธรรมดาก่อนเพราะมันยังไม่ชนะเลยจริงๆ โอเค ผมไปคว้าชัยให้กับไอ้เจ้านั้นก่อน แล้วกัน ครับ อีเวนต์ครับ minimum พี อาร์ performance rating ครับ พี อาร์ คือ performance rating requirement to entry make so your car is good enough ผมจะไม่มั่นใจแต่ว่ารถของคุณ มันแน่พอ ซึ่งจาก ไอ้กระโดดตีที่สามนี่ผมว่ามันไม่แน่พอนะ กับเมื่อกี้ โอเค ผมบอกแล้วต้องกับซีรีส์ต้นๆโอ้โหไป ได้อย่างนั้นก็ลำบากอยู่แล้วแหละ โอเคครับไปสามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งที่สามนี้กันดีกว่า ดูไบออโตโดมนะครับ บน opponent บน objective คือชนะ อืมป้อมโอเคเราจะพูดเดียวกันเหรอเฮ้ย ดีเลย นี่ก็แม่งสู้ไม่ไหวถ้าเจอ ใครสูงกว่าเรานะเพราะเราเปิดการตามสุดในซีรีส์นี้แล้วประเด็น โอเคสวยอยู่แล้วประเด็นนี่เป็นไง แซงอย่างชิวๆสบายๆไม่ได้เหมือนเมื่อกี้โอ้โหตามเป็นลูกหมาเลย อือหือถ้าสะบัดตูด จากการตูดมันสักหน่อย ผมแบบมันแลบด้วยนะวะ แพ้เลยเฮ้ย โหเรื่องนี้ไม่น่าสะบัดตูดเลยว่ะ เฮ้ยแพ้จะแพ้อย่างนี้ไม่ได้ด้วย อย่าดิบอย่าดิบอย่าดิบอืม แต่จะแพ้อีกแล้วว่ะ เฮ้ยแพ้ตลอด สงสัยจะแพ้อันนี้แพ้แน่นอน โอ้โห สามสิบสี่วิเอง โอเคผมพอใจจริงๆผมไม่น่าไปเล่นกับมันเลย โอเค รีบๆไปนะครับ ผมไม่น่าไปเล่นกับมันเลย โอเคผมเล่นคนเดียวข้างในดีกว่าเออตีสามผมก็ไม่ดูข้างในเลยนี่หว่าผมลืม ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้พาดูตีสามเมื่อกี้ ข้างในนะครับ ดูดิ มันหลุดยาวอ่ะ อาจจะแพ้ไม่ได้ด้วยไอ้ กันรถตีที่สามเอ้ยกันรถธรรมดาดิ อาจจะแพ้ไม่ได้ นี่ขอบขึ้นบนหลุดยาวอีกแล้วอ่ะ อือหือทำไมมันกดทางนี้จังว่า ใช่ดีนั่นใช่ดีนั่นไงแพ้อยู่ดี เอ้ย แต่เราเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาแค่วิเดียว ผมไม่ยอม ผมผมไม่ได้ผมไม่ยอม ถ้าผมไม่ชนะบอกเลยคลิปนี้คงไม่ได้ปิดจริงๆถ้าผมไม่ชนะบอกได้คนคลิปนี้ไม่จบจริงๆขับเบียดเขาหน่อย ไม่ไหวแล้วแม่งโมโห เรียกความหัวร้อน ดูอีกแล้วสุดมันสุดยาวไปไหนครับ ขนาดมันเป็นระบบสมัยใหม่นะคือมัน คอมพิวเตอร์มาช่วยแล้วมั้งแหละ โอเคใช้ได้อยู่ ดิบดิบดิบไปดิบไป โอเค อือหือกว่าจะชนะได้ อืม โอเคสามสองวิ แล้วขึ้นกว่าเดิมวิหนึ่ง โอเค เขาบอกว่ามีปัญหาในการชั่นหรอกเหรอให้ลองอัปเกรดรถของคุณ หรือก็ซื้อกันใหม่ได้เหรอ <laughs> ถ้าได้เอาความจริงผมผมทำไม่ได้ เพราะว่าแม่งกว่าจะอัปเกรดแต่ละคันได้เนี่ยผมว่าแม่งต้นทุนสูงนะ แต่จะเรื่องเวลาอีกประเด็น โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอ นี่คนสวย โอเคนะครับผู้ชมตอนนี้ผมก็ต้องเป็นต้อง จากลาไปนะครับผู้ชม แล้วพบกันอีกพี่ด้านนะครับกับ Real Racing ทีครับ แล้วตัวโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปกันนะครับ